ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบินกันแล้ว ซึ่ง มากับแม่ใช่ไหมแม่เขาจะให้มาสนามบินก่อนเวลา ประมาณสามกับสี่ชั่วโมงนี่เช็คอินไม่ได้ เขาบอกว่าเดี๋ยวรถติด แล้วเราก็มีแขกรับเชิญมา จริง อะไรอ่ะ
ไม่เอาเธอน่าเกลียด
อะไรอ่ะ
แสงมันแดงอ่ะ
ไปดีกว่า มีความรอนะคะเนื่องจากมานาน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงอินชอนแล้วว้า ไม่ได้มีใบเดียวนะ มีหลายใบ เดี๋ยวเรานะคะจะไปซื้อบัตร เค เอ ไอ ลิมูซีนนะ หรือรถบัสนั่นเอง ไม่ใช่รถลิมูซีนนะ รถบัสเพื่อที่จะนั่งไปซงโดกัน เราก็ซื้อบัตรนะคะของเป็นแบบบัตรรถบัสนะคะลิมูซีนนะ เราก็จะไปที่สายนี้ หกเจ็ดศูนย์เจ็ด บี นะคะ เพื่อจะไปถึงซงโดบ้านแฝดสาม โอ้ละมื้อแรกของเรานะคะ มันก็ต้องเป็นเกาๆอย่างนี้แหละ หม่อมอยากกินนะฮะหม่อมแม่ หาไม่เจอโอ้นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สามสิบเย้ วันนี้นะคะเราก็มากินเมนูเกาหลีกัน ซึ่งเราเดินข้างทางเรากำลังจะไปเซ็นทรัลปาร์คนะคะ ที่มันเป็นแหล่งที่แฝดสามชอบไปเอ่อพ่อแฝดสามชอบพาไปปั่นจักรยานเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกัน
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight, 'cause I wanted to stay overnight. Don't be coy again. Oh, your sweet voice is like a feather song. And you wanna fly, it's time to join us. Oh, your sweet smile is like a shooting star. And I wanna fly, I feel the breeze from you. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
ไม่เห็นมีปลาเลย
เลยอ๋อ
อ๋อปลาใส่ทีหลัง
อาจจะเป็นวิญญาณปลาอยู่ในนี้หรือเปล่า
ปลาปลาใส่ทีหลังเพราะปลามันอยู่ข้างบน
อื มมาแล้ว ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเช่าเรือ เออ มันมีเรือที่เขาขี่กันตอนนี้ อาจจะยังไม่เห็นตัวอย่างนะ เราก็จะมีเกาะมาที่เรามานั่งเรือกัน บรรยากาศน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาน้ำใสจริงๆ ตกไปก็ไม่กลัว
พี่หมุนไปหมุนมา
เฮ้ยเห็นปลาด้วยอะ
ถอดเสื้อออกไหม
ฮะ กันหนาวค่ะ
เสื้อคลุมอ่ะ
หนาวมากดูบรรยากาศรอบๆสวย
นึกว่า
ยักษ์ตกฮัลโหล ปลาตัวใหญ่มาก
มีเวลาบอกด้วย อันนี้คือผู้ถือหางเสือ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เห็นไหมว่าเขามองเราอยู่กวาง จะกินเราหรือเปล่าไม่รู้ โหดมากน่า อ่า เยี่ยมชมนี่เขาเรียกว่าเกาะกระต่าย เห็นกระต่ายไหม เห็นอยู่สองสามตัว นั่นกระโดดกันงุ้งงิ้งงุ้งงุ้งตายแล้วกระโดดได้กัน น่ารัก ไปตามหาร้านอาหารมาหลายร้านมากนะคะ สรุปแล้วกว่าจะได้กิน คือแบบเขาฟังเราไม่รู้เรื่อง เราก็ speak English ไม่ได้ คือเป็นอะไรที่แบบ เสียใจมาก เราก็เลยแบบมานั่งกินร้านแบบแถวแถวเอ่อเซ็นทรัลพาร์คนะคะซงโด แล้วก็ได้ร้านละ เดี๋ยวดูกันว่าหน้าตาที่เราลองสื่อสารกันใบ้ๆเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เราสั่งมานะครับ เราก็มาจานแรกแต่ว่าแสดงว่าเรารอดปลอดภัยเรากินได้ อันนี้ก็เป็นซาชิมิอะไรไม่รู้
เดี๋ยวให้จบดู
วันนี้ค่ะก็เป็นเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะ เราก็มากินร้านอาหารที่เป็นร้านราเมง น่ากินมาก ให้ดูหน้าตาว่าเป็นยังไง นี่น่ากินข้าวผัดหมูชาชูกับหมูชาชู ของมาม่า ตอนนี้นะคะเราก็มาช้อปปิ้งนะคะที่ถนนนะคะ Triple นะคะ Street ซงโด ก็ที่นี่เนี่ยฝั่งด้านนู้นเนี่ยจะเป็นแบบสาย hip หน่อย สาย hip หน่อยแบบว่าเออแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม Zara อะไรเงี้ยแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นแบบคล้ายๆแบบเหมือนมีแบรนด์เนมผสมด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นแบรนด์เนมแบบไม่ใช่พวกแบบ Chanel อะไร จะเป็นแบบ Michael Kors นะ เอ็ม ซี เอ็ม Polo มีจริงๆมีอีกหลายแบรนด์ Swarovski อะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาดูกันได้ที่นี่ ซึ่งมันเป็นห้างที่สงบอะแล้วก็มีร้านกาแฟ มีร้านขนมอะไร อร่อยมาก ไปกินมาแล้ว ลืมถ่ายมาว้ายเสียใจ อย่าลืมมากัน ตอนรถไฟฟ้าอยู่กำลังกลับบ้านนะฝึกขึ้น นะคะซงโดเซ็นทรัลพาร์คไม่ใช่ซงโดธรรมดา ซึ่งมันเป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่สวยที่สุดของที่นี่แล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วยนะ อันนี้บรรยากาศก็จะมีนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมาเยือนตลอดเลย เราพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วก็ที่นี่ยังสว่าง แล้วก็ยังแสบตาอยู่โทษนะอาตาจะอีกนิดนึง เออ ไปดูกัน ดูความน้ำใสนะคะ คือน้ำที่นี่สะอาดมาก เป็นย่านธุรกิจของคนที่ทำธุรกิจเยอะ แล้วก็รวมถึงคนที่ มีเงินจะอยู่ที่นี่เยอะมากเลยนะคะ ก็บุคคลร่ำรวย สามอยู่ตึกนั้นนะ เออ ห้องนั้นน่ะเจ็ดสิบล้าน ข้างหลังลงไปอีก ตึกสีธรรมดาสีน้ำตาลอ่ะ ยี่สิบสี่ล้านต่อห้อง เออ จุ่มชีสแบบแปดสามกินเลย ที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรีนะจ๊ะ ถึงหกโมงเย็นของทุกวัน ก็วันนี้แดดร้อนแรงมาก มีกล้องส่องทางไกลให้ดูด้วย อันนี้ตึกบ้านแฝดสามนะครับ นี่ที่เราเห็น ติ้งนอง ซงโดนะคะ เขาก็ถมพื้นที่ถมทะเลนั่นแหละ ถมพื้นที่ทะเลตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วแต่ปี สองพันสาม เราดูไปเรื่อยๆดีกว่า สองพันเก้า ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนาะ แทฮันมินกุกมันเซเริ่มย้ายมาอยู่ตอนที่ปี สองพันสิบสาม แอบดู สองพันสิบสาม นิดนึง นี่ ตอนนี้คือตอนที่แทฮันมินกุกมันเซมาอยู่เมืองนี้แล้ว ก็ จริงๆเมืองนี้ก็พัฒนาขึ้นอย่างมากแล้วแหละ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันเก้า อันนี้ก็มีความเล่นด้วยนะคะ
พี่วิโอเหรอไหนเริ่มมาเกาหลีก็เพราะ Erk เพราะว่าอะไรคุณ Erk
ชนหน่อยพูดภาษา
เพราะว่าอะไร ชนชนตีเลย
เพราะว่าเกาหลีมีอะไรน่าสนใจเยอะ
ไม่ได้ไม่ต้องพูดว่าเธอมาเพราะคลิปนี้เพราะอะไรก่อน
แฝดสาม
เออนั่นแหละครับ
แล้วแหละจะต้องไปดูว่าเราไปผจญภัยกันอะไรกันบ้างอีกห้าวันที่เหลือ
อืมเขาบอกว่าผู้หญิงทุกคนต้องไปร้านนี้นะเสื้อผ้าที่ร้านชู
เออไปดูกัน
มันโอ้ คือถ้ามันไม่ถึงกับแบบเลือดตกยางออกแล้วเลยแบบ ของคือหาย
คือแม่รอรออยู่หน้าร้านกับเอาแม่มาเก็บ